สวัสดีครับผมร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐนะครับวันนี้มา พูดคุยหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ย ถ้าเททองหล่อออกมานะครับ หัวองค์พระเนี่ย จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้แล้วก็ มีรอยตะบงรอยตะไบแต่งเต็มหัวเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ถือว่า ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่า หัวองค์พระท่านเนี่ย เขาแกะจากหุ่นเทียนหุ่นเทียนเนี่ยเขาแกะมาอย่างดีเลยแหละครับ หัวนี่จะเกลี้ยงเกลานะครับหัวขององค์พระท่านเนี่ยจะมีความเกลี้ยงเกลาจะไม่ตะปุ่มตะปำอย่างนี้แหละครับ พอใช้ดินขี้วัวขี้ควายอบหุ่นเทียนลงไปน่ะ อบหุ่นเทียนเพื่อจะทำเป็นบล็อกเป็นแม่พิมพ์ออกมาเนี่ย หัวองค์พระจะต้องเรียบๆนะครับจะไม่ใช่แบบนี้แบบนี้คือตะปุ่มตะปำแบบนี้เนี่ยเนี่ย ตะปุ่มตะปำแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะครับเนาะอันนี้คือพูดให้ฟัง จะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ท่าน ผู้ฟังนะครับอ่ะมาดูองค์ จริงๆนะครับ องค์จริงๆ เห็นไหมครับ หัวองค์พระจะมีความเรียบเนี่ย เรียบๆเพราะว่าเขาแกะมาจากหุ่นเทียนหุ่นเทียนเนี่ย หุ่นเทียนเนี่ยจะต้องมีความเรียบความสวยงามเห็นไหมครับเนี่ยอย่างมากก็มีแค่ มีแค่รอยประกบนะครับ รอยประกบแม่พิมพ์จากหน้าจากหลังเท่านั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ หัวเรียบมีเม็ดรูเม็ดทรายเม็ดแร่ติดตามองค์พระนะครับเนื่องจากว่าการหล่อโบราณเนี่ยเขาใช้ ดิน ขี้วัวขี้ควายผสมกับดินเนี่ยแล้วก็มาโอบเป็น เอ่อโอบเทียนแล้วก็ทำเป็นบล็อกออกมานะครับเป็นแม่พิมพ์ออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีนะครับมีรูเม็ดทรงเม็ดทราย ผมพูดไม่ผิดหรอกครับ เซียนใหญ่เขาก็ดูอย่างนี้นะครับเขาก็ดูแบบแบบเดียวกับผมนี่แหละเขาก็ดู เอ่อดูเส้นประกบแม่พิมพ์เม็ดรูเม็ดทรายนะครับเม็ดแร่ติดตามองค์พระเนี่ยเพราะว่าเขาโอบหุ่นเทียนใช่ไหมล่ะครับ เขาก็ดูแบบเดียวนี่แบบเดียวกับผมนี่แหละนะครับ เห็นไหมหัวจะเรียบเรียบอ่ะมาดูองค์อื่นก็ได้ครับ เนี่ย หัวองค์พระก็จะเรียบเรียบเห็นไหมครับเนี่ย เรียบเรียบ เพราะว่า เขาแกะหุ่นเทียนเนี่ยหุ่นเทียนเขาแกะมาอย่างสวยอย่างเกลี้ยงเกลาเลยนะครับเวลาโอบหุ่นเทียนเอ่อทำ บล็อกคิวขี้ควายเนี่ยเป็นแม่พิมพ์โอบหุ่นเทียนเนี่ยหุ่นเทียนเนี่ยเมื่อแกะออกไอ้บล็อกเนี่ยเมื่อแกะออกจากหุ่นเทียนออกมามันก็ต้องเป็นเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ เกลี้ยงๆออกมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าตะปุ่มตะปำนะครับ และเนื้อเนี่ย ทำไมจึงออกสีแดงๆแบบนี้เขาถามนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าสนิมขุม สนิมแดง สนิมแดงขุม ของหลวงพ่อเงินเกิดจากการ เผาไหม้นะครับเกิดจากการเผาไหม้ตอนที่เททองหล่อเนี่ยจะมีการ เผาไหม้นะครับของโลหะเนี่ย จะออกไปทางสีแดงๆแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นสีเหลืองๆแหละครับข้างในถ้าเราถูๆดูก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ เขาเรียกว่าสนิมขุมสนิมแดงอะไรทำนองนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่า ถ้าพระใช้จริงๆถ้าพระใช้มา ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมล่ะครับสีเหลืองๆแต่ถ้าไม่ได้ผ่านการใช้ จะออกเป็นทางสนิมแดง สนิมขุม เนี่ยออกไปทางสีแดงๆนะครับสีแดงๆมีนะครับมีไอ้พวก เอ่อเนื้อเกินตะปุ่มตะปำเนี่ยเพราะเป็นพระหล่อโบราณใช่ไหมล่ะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็เกินตรงนี้ก็เกินเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็เหมือนหลวงพ่อปลายแหละครับหลวงพ่อปลายก็มีเนื้อกงเนื้อเกินตามองค์พระไปทั่วแหละครับ และหลวงพ่อปลายเขาก็หล่อแบบหลวงพ่อเงินเนี่ยคือใช้การประกบแม่พิมพ์หน้าจากหลังไปนะครับตรงขอบขอบข้างๆแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้ก็จะต้องมีรอยประกบอยู่แล้วครับรอยประกบหลวงพ่อปลายเนี่ยก็ต้องเห็นแต่บางองค์เขาก็ตะไบแต่งทิ้งหลวงพ่อเงินก็เหมือนกันเขาก็มีการตะไบการเจียแต่งตะไบแต่งนะครับเจียพูดคำว่าเจียเขาไม่ใช่เพราะสมัยก่อนยังไม่มีหินเจียน่าจะตะไบนะครับเป็นการตะไบเนี่ย หัวองค์พระนะครับก็จะมีรอยประกบเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะครับ
ล้อมเลยหมุนล้อมเลยลูกหมุนล้อมเลย
อ่า เนี่ยมองเห็นลางๆไหมรอยประกบ ประกบแม่พิมพ์จากหน้าจากหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือ พูดให้เพื่อนๆเราเข้าใจนะครับให้เพื่อนๆฟัง หัวองค์พระอย่าลืมนะครับหัวองค์พระเนี่ยจะเกลี้ยงเกลาจะไม่ค่อยมีรอยตะปุ่มตะปำนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าหุ่นเทียนที่แกะมาเนี่ย เขาคงไม่แกะให้หัวองค์พระเนี่ยตะปุ่มตะปำหรอกครับ เมื่อโอบ ดินขี้วัวขี้ควายโอบลงไปเนี่ยแกะดินออกไปเนี่ย หัวองค์พระก็ต้องเกลี้ยงเกลาแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย หัวองค์พระเนี่ยแบบนี้เกลี้ยงแบบนี้นะครับ ถ้าหัวมีแต่รอยตะปุ่มตะปำเต็มไปหมดอย่างเงี้ยน่ะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันนั้นคือผมคิดว่าเป็นพระเก๊นะถ้าไม่เก๊ก็ทำมาทีหลังนะครับเนาะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมคลิปวิดีโอวิธีการดูหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือวัดขวางครับ